สวัสดีครับผมกับผมช่องพายทรงสถิตมานะครับผม วันนี้เราก็จะพา พายวัดกับ แม่สาวน้อยเดินนะผมแม่จอยนะครับผม ไปไหนอ่ะ
อยู่หน้าวัด
เห็นบ่จะสี่เลย
มานี่
มาโบ ขี่แล้วก็ได้
ขี่
จะพาออกเดินนะครับผมแม่ลูกนะครับ
ไปจกปลาถึงแม่มึง
มาโบมา
มาวันมา
มาเร็ว กระดิกมาบึง มาเร็วมาโบมา บ่นะ มาให้ยางเนาะ
เจ็บมันคัดมันนี่ มันเด้งอยู่นี่
ขัดยางกาวัดมันอยู่หนามัน มาโบมา เฮ้ยนั่นเนี่ย นี่นะครับผม ก็จะออกไปเดินเล่นกับแม่นะครับผม
โอ้พายอยู่ข้างนอก
ของนายข้างนอกไปสิจับมันเลยกลับคืนคือเก่าแหละ คอยโป๊ะ
ไปก็ไป
มาก็กล้วยโป๊ะกล้วยโป๊ะกล้วยละ มาไปเร็ว คอย ลักกินหญ้านาเฮือนนะครับผม แม่อยู่นู่นครับมาโป๊ะมา มาเลยมา มา
ว้าย
มาเร็ว อยู่น้ำแม่เอาคุณ เดินกับคุณแม่นะครับผม มาโปมา มาเร็ว แย่งแม่กินนะครับผม
ดูก็จะดีนะ
เดินขัดแม่นะผม ยางมาเร็วบุญไปเล่นน้ำปลายาบุญ มาเร็วมาเล่นน้ำปลายาเร็วมา เร็วมาโบะ โบะเออ มาเร็วมากุ๊กกล้วยเด้ออยากกินกุ๊กกล้วยเด้อโป๊ะเอ้ยโป๊ะ จะพาน้องออกกำลังกายนะผมออกเดินกับคุณแม่กินหญ้านะผม กินหญ้าพวกอย่างนี้นะ
ก็ไผ่กินก็ไผ่
กินก็ไผ่ก่อน เบ็ดอะไรเบนกินก็ไผ่ปะมาเร็ว นี่ บนสูงบน ดึงเอาเร็ว คุณแม่นะครับผม พายวัดก็ กินทีละใบนะผมกลัวบาดมือนะครับผม ตอนนี้หนังก็ยังไม่เหนียวนะครับผมก็ปิดช้างเด็กอยู่นะครับผม นานๆก็จะได้เดินกับคุณแม่นะครับผม จะขัดคุณแม่ตลอดนะครับผมจะไม่ให้คุณแม่เดินนะครับผม ให้แม่ อยากจะกินนมแม่อย่างเดียวนะครับผม
วัดเอ้ยวัด
บนสูง ดึงเอา
สวยสวย สวย
พึ่งดี
ไปใช้อันนี้
ได้หางมันพึ่ง
โดดถึง
หางใหญ่บ่ <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งแตกรังนะครับผม หางใหญ่บ่บึงบึง อยู่บังเดียววะ ใหญ่บ่ มาเอากิน
ที่หน้าวัด
เจน่าโป๊ะ ปุ่นปุ่น ขี้เกียจดึงนะผมจะแย่งคุณแม่กิน
โอ้น้ำเต็มเลย
ฮะ
น้ำข้าวเต็มเลย
เอามีดบ่เดี๋ยว
บ่เอาไปทิ้ง
เอาให้ เอาคือว่าบ่ดึงล่ะ
ทำไมคือมันเข้า
อยู่ปลายๆเลยนะ โอ้ตอนนี้เราก็เห็นผึ้งครับผมรังหนึ่งนะผม เป็นตาแซบนะครับ
นิ่ม
มิม เป็นนิ่มนะครับผมมิม นิ่มนั่นแหละนะครับผม ไม่ใช่ผึ้งนะครับเป็นนิ่มนะครับผม เราได้ของหวานกินแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม น้ำลายไหลเลยนะครับผม แย่งแม่กินตลอดนะครับผมจกปากยังเขากินเอาเองผมโตแล้วไป ดูการดึงครับผม ไม่กล้าดึงแรงนะผม บ่มีแห้งดึงนะครับ แม่กับยางไปยางมานะครับผม นี่ โปโปถอยมาถอยถอย ลงไปเลยลงไปเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ ปุ่น จะลงข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม ไปบ่ได้ดินะ กินกกล้วยดิ เราเห็นหน่อไผ่นะเดี๋ยวเราจะเอาหน่อไผ่มาให้น้องกินดูว่าน้องจะกินไหมนะครับผม หน่อไผ่ป่าผม โอ้ my god นี่ใจนะครับผม คือหักบ่ได้ ได้แล้วนะครับผม ที่ เราจะไปดูกันว่าน้องจะกินไหมนะครับผมมาบุมากินบ่นี่ใครนี่ ฮะ อ่ะ คุณแม่จะกินบ่ให้กิน อ่ะ ดี กินบ่ วิธีกินของพายวัดนะครับผม หักครึ่งนะครับผม ก็เอาตัวนั้นทิ้งแล้วก็จะกินแต่ปลายมันนะครับผมนี่ บ่กินเสย ให้แม่กินนะครับผม พายวัดไม่กินแล้วก็ให้แม่จอยกินนะครับผม เอ๊ะห้องกินนมได้เขาน่ะ มามามา มา นี่เงา ตัวเป็นนมเรายังจะลองกินนมนะบุญ ห้องไอ้ยัง พ่ออย่าห้อง มากินก็ไผ่แล้วมามามา มาเร็ว เก็บมาบนสูงบน ดึงเอาดึง อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของน้องอาร์ตนะครับผม ผมก็ขี่แม่จอยแม่สาวน้อยนะครับผม พายวัดกับพายสงสรินก็ตัวเดียวกันนะครับผม พายสงสรินนี่เป็นชื่อของเขาแล้วก็พายวัดนี่ก็ เป็นชื่อเล่นของเขานะครับผม กินนมมายัง นิ่งบนสูงบน บนสูง กินปุ่น บน บนเร็ว เราจะเอาทางนี้จับไว้นะผม ทางนี้มันมีตัวเกาะบนสูง บนสูง เนี่ยบนกินนี่กินเร็ว คือว่ากิน เขานี่ก็
มีอันหนึ่ง
ฮะ
ในห้อง
มิมนะ ใหญ่บ่ ฮะ น้ำได้บ่ ฮะ เดี๋ยวพาลูกหำเมาดีกว่า นี่นะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าแม่ FC ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเทพายส่งเทน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามคลิปหน้าๆด้วยนะครับผมน้องอาร์ตก็จะลงคลิปบ่อยๆนะผมช่วงนี้ก็
สูงสูง
นานๆไทยวัดก็จะได้มาทีนะครับผม มาอยู่กับคุณแม่กับคุณย่านะครับผมคุณทวดนะครับผมแล้วก็ แม่ดอกรักนะครับผมป้าเพนะครับไปเล่นด้วยกันได้หรอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม